ช่วง Big Story ของเราในวันนี้ครับก็จะมาพูดถึงบทบาทบทบาทหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยกับคุณหมอนั่นเองนะครับก็คือพยาบาลนั่นเองนะครับเวลาที่เราไปรับวินิจฉัยเรื่องของอาการต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลด่านแรกก็อาจจะไม่ได้เจอคุณหมอโดยตรงต้องเจอพยาบาล่ก่อนนะครับ
ใช ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็จากนั้นพยาบาลเขาก็จะอำนวยความสะดวกช่วยคัดกรองนะครับแล้วก็ส่งต่อไปหาคุณหมอนะครับแล้วก็หลังจากพบคุณหมอแล้วก็เป็นหน้าที่ของพยาบาลอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่จะ
ค่ะ ใช่
คอยดูแลเราเอาใจใส่ผู้ป่วยต่างๆที่ต้องมารับการรักษาที่โรงพยาบาลครับ
ใช่โรงพยาบาลนี่สำคัญนะคะดูดูจากชื่อก็รู้แล้ว
อืม ครับ ฮะ
โรงของพยาบาล
โรงพยาบาลต้องเป็นใหญ่ที่โรงนี้อ่าฮะไม่มีที่ไหน
อ่า ดูจากชื่อก็รู้ละ
สถานพยาบาลไหนใช่ไหมชื่อก็บอกสถานพยาบาล
ใช่ใช่ใช่
โรงพยาบาลไม่ได้มีโรงหมอ
อ้าวไม่ได้บอกโรงหมอสักหน่อย
อืมฮะครับสำคัญ
ใช่ค่ะ ช่วงยุคนี้เนี่ยเป็นยุคอะไรอะไรก็ต้อง
อืม
สี่จุดศูนย์
ใช่ครับอ่า
อ่าเพราะฉะนั้น การพยาบาลประเทศไทยยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยในการพัฒนาขีดความสามารถของประชาชนเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเขาหมายถึงอะไรก็คือเขาหมายถึงว่าเขาอยากจะให้เนี่ยประชาชนเนี่ยตระหนัก
อืม ครับ
ตระหนักโดยตัวตัวเองเลยว่าจะต้องอ่าปรับปรุงสุขภาพตัวเอง
อืม ต้องดูแลใส่ใจ
ทั้ง ไม่ใช่แค่ร่างกายต้องเป็นร่างกายจิตใจและสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยสี่อย่างประกอบกัน
อืม ครับ อืม ใช่ครับต้องพัฒนาทุกอย่างควบคู่ต่อเนื่องกันไปนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับพร้อมกับผู้ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เรนู
อ่า ใช่ค่ะ ใช่
พุกบุญมีครับผู้อำนวยการโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ดิฉันรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เรณู พุกบุญมี ผู้อำนวยการโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล โดยทั่วไปตามพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลได้กำหนดบทบาทหน้าที่ของพยาบาลไว้สองบทบาทใหญ่ๆนะคะ บทบาทที่หนึ่งเป็นบทบาทอิสระของพยาบาล ซึ่งพยาบาลวิชาชีพสามารถที่จะใช้ความรู้ทั้งทางด้านการพยาบาล ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์และอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการวางแผนให้การดูแลผู้ที่เจ็บป่วย สำหรับอีกหนึ่งบทบาทก็คือบทบาทร่วม เป็นบทบาทที่ทำงานร่วมกันกับวิชาชีพอื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือแพทย์ นั่นก็หมายถึงแพทย์วางแผนการรักษา ส่วนพยาบาลในบทบาทร่วมนี้ก็จะนำแผนการรักษาสู่การปฏิบัติดูแลผู้ป่วย ถ้าหากจะแบ่งด้านต่างๆของงานการพยาบาลก็คงจะแบ่งได้เป็นสี่ด้านใหญ่ๆ ด้านที่หนึ่งก็คือด้านดูแลรักษา อันนี้เป็นบทบาทที่สำคัญเมื่อมีผู้ที่เจ็บป่วยเข้ามา เพื่อให้ผู้ป่วยเหล่านั้นปรับตัวได้ ได้ผลลัพธ์ที่ดีต่อการรักษา บทบาทที่สองจะเป็นในส่วนของการฟื้นฟูสภาพ เพื่อให้ร่างกายนั้นฟื้นฟูให้ได้เร็วที่สุด ฟื้นหายให้ได้เร็วที่สุด สำหรับด้านที่สามนั้นจะเป็นบทบาททางด้านการป้องกัน ป้องกันภาวะแทรกซ้อนนับเป็นบทบาทที่สำคัญของพยาบาล ทำอย่างไรที่จะให้ผู้ป่วยที่เจ็บป่วยแล้วไม่เกิดภาวะแทรกซ้อน นอกจากนี้อีกหนึ่งบทบาทก็คือการสร้างเสริมสุขภาพ ผู้ที่เจ็บป่วยแล้วทำอย่างไรจะควบคุมโรคให้ได้ ทำอย่างไรจะให้กลับมามีสุขภาวะที่ดีอีกครั้งหนึ่งให้ได้และเช่นเดียวกันจากบทบาทนี้พยาบาลจึงมีหน้าที่ที่จะดูแลสุขภาพของประชาชนที่ยังไม่เจ็บป่วยด้วยค่ะ ช่วยได้เป็นอย่างมากเลยค่ะสำหรับการคัดกรองผู้ป่วยในขณะที่มารอตรวจ ไม่ว่าจะเป็นที่ โอ พี ดี หรือหน่วยตรวจผู้ป่วยนอก หรือที่หอผู้ป่วยฉุกเฉิน ผู้ป่วยก็จะมาด้วยอาการที่แตกต่างกัน บางคนมีสภาพการเจ็บป่วยที่อาจจะต้องต้องการการพบแพทย์ในทันที บางคนอาจจะรอได้ในช่วงเวลาไม่นานนัก และหลายคนก็อาจจะรอได้ในช่วงเวลาที่ยาวกว่า เพราะฉะนั้นการคัดกรองเบื้องต้นจึงเป็นสิ่งสำคัญ คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นที่ตั้ง การพยาบาลนั้นไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลเพียงแห่งเดียวนะคะ การพยาบาลนั้นก็จะมีความต่อเนื่องทอดยาวไปถึงบ้าน ครอบครัวหรือชุมชนที่ผู้ป่วยพักอยู่อาศัยอยู่ด้วยนะคะ เราเรียกว่าการดูแลที่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเราจะมีบุคลากรพยาบาลจำนวนหนึ่งที่ทำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยต่อเนื่องไปที่บ้าน ไปดูแลให้เขาสามารถที่จะปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้อย่างถูกต้องสอดคล้องกับความเจ็บป่วยที่เขากำลังเผชิญอยู่ ดูแลให้เขาฟื้นหายให้ควบคุมโรคให้ได้นะคะ นอกจากนี้การดูแลสุขภาพไปยังที่บ้านที่ครอบครัวหรือชุมชนยังมุ่งดูแลตั้งแต่ชีวิตเกิด เพราะฉะนั้นสุขภาพเด็กดี สุขภาพมารดา สุขภาพของเด็กๆในวัยเรียนต่างๆ พยาบาลก็จะทำหน้าที่ดูแลไปยังบ้านและชุมชนที่มีประชาชนอยู่อาศัยด้วย ก็นับว่าเป็นบทบาทอีกบทบาทที่สำคัญ ในภาวะ Thailand สี่จุดศูนย์ ที่เกิดขึ้นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ก็นับว่าเป็นยุคที่เราต้องพัฒนาทางด้านสุขภาพ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในด้านสุขภาพของประชาชน เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ของวิชาชีพการพยาบาลก็มุ่งเน้น มุ่งเน้นในเรื่องคุณภาพการดูแลผู้ป่วย มุ่งเน้นในเรื่องประสิทธิภาพของระบบการดูแลมุ่งเน้นการเข้าถึงบริการที่ดีเหล่านี้อย่างเท่าเทียมกันของผู้ป่วย แล้วก็มุ่งเน้นเรื่องความคุ้มค่าคุ้มประโยชน์ในสิ่งที่พยาบาลจะจัดหาหรือให้บริการแก่ผู้ป่วยด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ก็คือการพยายามมองหาการปฏิบัติที่ดีที่สุดในทางด้านการพยาบาล การพัฒนานวัตกรรมทางการพยาบาลต่างๆ จะเป็นตัวตอบโจทย์เพื่อให้เกิดคุณภาพ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพ และเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าคุ้มประโยชน์ เพื่อที่จะขับเคลื่อนประเทศไทยของเราไปกับ บริบทของ Thailand สี่จุดศูนย์ อันนี้คือสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นพยาบาลที่ทำงานในโรงพยาบาล หรือพยาบาลที่ทำงานในชุมชน ก็จะต้องคิด คิดต่าง คิดสร้างและคิดสร้างสรรค์ให้เกิดสิ่งดีงามใหม่ๆ โดยใช้วิชาการความรู้ บูรณาการพัฒนานวัตกรรมเพื่อการดูแลผู้ป่วยเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ทางการพยาบาล หรือผลลัพธ์ทางด้านสุขภาพของผู้ป่วยที่ดีที่สุด จริงๆแล้วในเรื่องเทคโนโลยีกับการพยาบาลเนี่ยเราใช้กันมาช้านานแล้วในโรงพยาบาลนี้จะเห็นได้ชัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีทางด้านการรักษาการเฝ้าระวังการพยาบาลต่างๆ เพราะฉะนั้นพยาบาลต้องอยู่เหนือเทคโนโลยีแล้วใช้ให้เกิดบังเกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับผู้ป่วยตอนนี้เทคโนโลยีทางด้านการสื่อสารที่เข้ามาเยอะแยะมากมายก็นับว่ามีประโยชน์อย่างยิ่ง และในยุคของ Thailand สี่จุดศูนย์ ในเรื่องของ ไอ ที ต่างๆ เทคโนโลยีสื่อสารต่างๆ พยาบาลจำเป็นจะต้องเรียนรู้แล้วก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ ซึ่งในขณะนี้ก็มีการพัฒนาการใช้คอมพิวเตอร์ การใช้โซเชียลมีเดียและอื่นๆ เพื่อช่วยในการเยี่ยมเยียนทางด้านสุขภาพ เพื่อช่วยในการบริหารจัดการทางด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลที่อยู่ในคลินิก หรือพยาบาลที่อยู่ในชุมชนนะคะ ในตอนนี้ก็มีการเชื่อมโยงเทคโนโลยีสื่อสารต่างๆเหล่านั้นไปยังการดูแลผู้ป่วยอย่างเช่นจากโรงพยาบาลไปสู่การดูแลสุขภาพใน อบต.และอื่นๆให้เห็นเส้นทางของการพยาบาลแล้วก็การช่วยเหลือทางด้านสุขภาพให้เกิดผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นยุคนี้ ไอ ซี ที คงต้อง base Nursing ไอ ซี ที คงต้อง base โรงเรียนพยาบาล และก็คณะพยาบาลที่จะให้นักศึกษานั้นเรียนรู้ตั้งแต่เขายังเป็นนักเรียนพยาบาล แล้วก็ใช้ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดที่จะสร้างสุขภาพให้เกิดกับประชาชน ตอนนี้ทักษะทางด้านการพยาบาลที่ถือว่าเป็นทักษะหลักเลยในยุค Thailand สี่จุดศูนย์ หรือในยุคของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ก็เห็นจะแบ่งได้ออกเป็น สาม ด้านใหญ่ๆ ทักษะทางด้านการพัฒนาตนของพยาบาล อันที่หนึ่งก็คงจะเป็นการสนับสนุนให้เกิดทักษะในการดูแลผู้ป่วยโดยยึดผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางของการดูแล อันที่สองก็คือทักษะที่ต้องทำงานอย่างมืออาชีพความเป็นมืออาชีพก็คือทักษะที่จะสามารถคิดสร้างทำได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะ ในบทบาทอิสระ วางแผนในการดูแลโดยใช้ความรู้ที่ถูกเตรียมมา แล้วก็กล้าที่จะรับได้ทั้งผิดและชอบที่จะเกิดขึ้นจากผลลัพธ์ของการปฏิบัติการพยาบาล ถัดมาคือการทำงานอย่างเป็นระบบ พยาบาลต้องคิดอย่างเป็นระบบนะคะ ทำอย่างเป็นระบบนอกจากการคิดและการปฏิบัติการพยาบาลแล้ว พยาบาลยังต้องสื่อสารให้กับเพื่อนพยาบาล ให้กับเพื่อนวิชาชีพอื่นๆ เพื่อการร่วมดูแลกันอย่างต่อเนื่องต่อไป เพราะฉะนั้นการพูด การเขียนก็ต้องพูดและเขียนอย่างเป็นระบบด้วย ส่วนทักษะในกลุ่มที่สองจะเป็นทักษะที่สำคัญในการทำงานร่วมกับคนอื่น เช่นทักษะการประสานงานนั้นก็ต้องพูดประสานงานได้อย่างถูกต้องเหมาะสมรวดเร็วแม่นยำนะคะ นอกจากนี้ก็คือทักษะการทำงานเป็นทีมที่จะให้ประสบความสำเร็จ ส่วนทักษะอีกกลุ่มหนึ่งมุ่งที่งานนะคะ การทำงานจะต้องเน้นในเรื่องความปลอดภัยของผู้ป่วย ทักษะที่เน้นความปลอดภัยของผู้ป่วยจึงถือเป็นทักษะที่สำคัญยิ่ง ซึ่งจะคู่ขนานไปกับทักษะที่เราเรียกว่าการพัฒนาคุณภาพในการทำงานด้วย รวมถึงการใช้ข้อมูลทางด้านวิชาการ ข้อมูลทางด้านวิจัย หรือที่เราเรียกว่า evidence based practice นะคะ เข้ามาบูรณาการในการทำงาน ซึ่งในหลักสูตรการเรียนการสอนทางการพยาบาลตอนนี้เติมสิ่งเหล่านี้เข้าไปให้กับนักศึกษาพยาบาล เพื่อที่จะพัฒนาเมื่อเขาจบเป็นพยาบาลวิชาชีพแล้วก็จะมีความพร้อม จริยธรรมเป็นเรื่องใหญ่เลย ในพระราชบัญญัติวิชาชีพการพยาบาลกล่าวไว้ชัดเจนนะคะว่าสองบทบาทใหญ่ที่พยาบาลต้องทำดังดังได้นำเรียนไปแล้วนั้นเนี่ยเราทำภายใต้การใช้ศาสตร์และศิลป์ทางการพยาบาล ศาสตร์ที่หนึ่งที่เราใช้ก็คือศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับวิชาการงานวิจัยต่างๆ ที่ได้เรียนว่าพยาบาลวิชาชีพจะต้องนำเอาความรู้หรือศาสตร์เหล่านี้มาบูรณาการในการปฏิบัติการพยาบาล เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ภายใต้ความรู้ที่ทันสมัยมากที่สุด ส่วนศาสตร์ที่สองที่พยาบาลต้องใช้ก็คือศาสตร์การเข้าใจตนเอง เพื่อจะได้เข้าใจผู้ป่วยและครอบครัวของเขา ศาสตร์นี้ก็ว่าด้วยการฝึกทักษะการฟังให้มากที่สุด ฟังและรู้จักที่จะใช้ข้อมูลของผู้ป่วยและครอบครัวนะคะ วางแผนที่จะให้การดูแลเข้าถึงเข้าใจผู้ป่วยให้ได้มากที่สุด นั่นก็คือเข้าใจในความเป็นมนุษย์ของผู้ป่วย ส่วนศาสตร์ที่สามที่เรากำลังจะพูดถึงคือจริยธรรม จะเห็นได้ว่าเมื่อนักศึกษาขึ้นสู่ปีที่สองของการเป็นนักศึกษาพยาบาล เราจะมีพิธีมอบหมวก หมวกเป็นสัญลักษณ์ของคุณธรรมจริยธรรม เป็นสัญลักษณ์ของจรรยาบรรณของวิชาชีพการพยาบาล เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าผู้ที่อยู่ในวิชาชีพการพยาบาลจำเป็นจะต้องอยู่เวรผลัดเปลี่ยนเพื่อดูแลผู้ป่วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ความเข้าใจในความรู้สึกหรือความทุกข์ต่างๆของผู้ป่วยจึงเป็นสิ่งที่เราสอนให้นักศึกษาพยาบาลนั้นต้องรู้จักใช้รู้จักดูแลผู้ป่วย แล้วก็จะต้องเสียสละในสิ่งเหล่านี้ไม่ว่ายามนั้นตัวพยาบาลเองจะมีความทุกข์ในเรื่องใดก็ตาม แต่งานที่รับผิดชอบจะต้องสละอย่างอื่นเพื่อที่จะดูผู้ป่วยที่อยู่ข้างหน้าเราด้วยความเข้าใจก่อน จริงๆ ถ้าถามในจุดนี้อันดับที่หนึ่งเลยน่าจะเป็นคุณค่าของการพยาบาลที่พวกเราพยาบาลวิชาชีพอยากให้ประชาชนสัมผัสถึงสิ่งเหล่านี้ให้ได้เนาะว่าพยาบาลนั้นเป็นผู้ที่อยู่เคียงข้างคุณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นผู้ที่ทำตั้งแต่ช่วยดูแลนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้แผนการรักษานั้นประสบความสำเร็จ เฝ้าระวังพิทักษ์ให้คุณรอดปลอดภัยนะคะ หรือสามารถที่จะค้นหาปัญหาที่กำลังจะเกิดได้อย่างเร็วที่สุดเพื่อให้การช่วยเหลือต่างๆ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคิดว่าพยาบาลวิชาชีพทุกคนคงอยากจะได้รับการยอมรับในสังคมถึงคุณค่าของการเป็นพยาบาลนะคะ สิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นประเด็นที่หนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามเมื่ออยู่ด้วยร่วมกันในสังคมในหลากหลายวิชาชีพ สิ่งที่น่าจะต้องเกิดขึ้นกับพยาบาลด้วยก็คือความเป็นธรรม ในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นกรอบอัตราตำแหน่งในการบรรจุ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพยาบาลที่อยู่ในกระทรวงสาธารณสุข กรอบอัตรานั้นมีน้อยไม่เพียงพอนะคะ ขณะที่ความต้องการการปฏิบัติการพยาบาลจากบุคลากรกลุ่มนี้มีมาก แต่อย่างไรก็ตามก็เป็นนโยบายในปัจจุบันของท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขที่จะเร่งพัฒนาในสิ่งเหล่านี้นะคะ รวมไปถึงค่าตอบแทนที่เป็นธรรมกับความเสียสละของพยาบาลต่างๆฉันก็เชื่อว่าก็เป็นสิ่งที่ต้องดูตามกันมากับคุณค่าของการพยาบาลที่พยาบาลทุกคนนั้นอยากได้รับนะจากประชาชนให้เห็นคุณค่าในส่วนนี้
ขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรเรณู พุกบุญมีนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดีนะครับมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นใครอยู่ในสายอาชีพใดก็ตามแต่ครับทุกคนล้วนแล้วมีแต่ความสำคัญในหน้าที่ของต่นเอง
ก็ต้อง ดูใช ใช่ค่ะ
ครับนะฮะก็ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็รักในสิ่งที่ทำนะครับแล้วก็มันก็จะทำให้ทุกคนรอบข้างเนี่ยรู้สึกได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาครับเดี๋ยวมาเจอกับ Celebrity Inspire ครับ